วันที่ 10 เมษายนนะฮะบอกว่าพรรคการเมืองต้องทำอะไรพรรคการเมืองต้อง กำหนดนโยบายและ ต้องบอกด้วยว่านะครับว่านโยบายดังกล่าวเนี่ยให้สอดคล้องกับกฎหมายตามมาตรา 57 นะครับ ใช้เงินหรือเปล่า นะถ้าใช้เงินต้องบอกว่าวงเงิน ที่ใช้มีเท่าไหร่นะฮะอันที่สองคือที่มาของงบประมาณมาจากที่ใดนะครับ ข้อ3ครับในเรื่องของความคุ้มค่าครับ ความคุ้มค่าและประโยชน์ที่ได้จากนโยบายดังกล่าวมีหรือไม่ถ้ามีต้องระบุมานะครับแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินการนะส่วนใหญ่ก็คือในเรื่องของการใช้งบประมาณจำนวนเยอะๆเนี่ยนะครับมีหลาย
จำนวนประมาณ
นโยบายมันใช้เงินเยอะมากนะตรงเนี้ย ทางกฎหมายให้อำนาจคณะกรรมการการเลือกตั้งในการรับข้อมูลเหล่านี้จากพรรคการเมือง นะฮะซึ่งเราก็ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วกำลังรวบรวมทำเป็นเอกสารส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งจะส่งในภายในสัปดาห์นี้นะครับแต่สำหรับ ข้อเสนอทั้งหลายที่ท่านได้นำมาเนี่ย ก็ผมก็ต้องเรียนให้ทราบว่าในกรณีที่ถ้าเราจะนำเสนอ เข้าไปในนโยบายของพรรคในรอบนี้ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่ามันมีกระบวนการทางกฎหมายอยู่มันไม่ใช่ว่ากรรมการประชุมกันแล้วเอาไม่เอานะครับมันต้องส่งไปให้สาขาพรรคตัวแทนพรรคประจำจังหวัดซึ่งเรามีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเขาให้ความเห็นกลับเข้ามานะเพราะฉะนั้นในวันนี้ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของกรรมการบริหารพรรคมารับหนังสือเนี่ยนะครับก็ยินดีรับข้อเสนอทั้งหมดที่ส่งมาให้และนำไปเข้ากระบวนการของพรรคซึ่งเราก็จะมีฝ่ายนโยบายอยู่นะฮะก็คือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนประเทศเนี่ยแหละครับ เอาไปศึกษาดูข้อดีข้อเสียนะครับรวมทั้งความเป็นไปได้ที่จะผลักดันนโยบายทั้งหลายทั้ง10 กว่าข้อที่ท่านนำเสนอมาว่าเป็นไปได้หรือไม่ในบริบทของประเทศไทยนะครับแล้วก็รวมทั้งมันไปติดขัดในเรื่องของการต้องแก้กฎหมายอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ยินดีที่มานำเสนอที่พรรคนะครับในกลุ่มอปพส.ซึ่งน่าจะมีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศ
ใช่ใช่
นะครับ แต่ว่าต้องขออภัยจริงๆว่าถ้าจะให้มา รีบทำแล้วก็ส่งในรอบนี้น่าจะไม่ทันแล้วเพราะว่าตอนนี้ทั้งตัวแทนประจำจังหวัดทั้ง ตัวสาขาพรรคเนี่ยก็จะมีภารกิจค่อนข้างเยอะมากในเรื่องของการรณรงค์
ลงพื้นที่อะ
นะครับบางคนเป็นกรรมการสาขาก็ลงสมัคร
เอาด้วยนะ
เป็นผู้สมัครสสด้วยครับ
<laughs> เนี่ยสองบทบาทเลย
ตัวแทนพรรคก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งให้กับผู้สมัครในเขตนั้นๆนะครับ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็ยินดีที่จะรับข้อเสนอไปศึกษาแล้วก็ส่งให้กับผู้ที่รับผิดชอบด้านนโยบายของพรรคนะครับที่จะนำไปพิจารณาต่อครับผมยังไงขอ
เดี๋ยวขอจะให้คุณขุนเดชพูดอะไรสักนิดนึง
ได้ครับยินดีครับ